สวัสดีค่ะ พบกับหญิงช่อง Somying Channel นะคะ วันนี้หญิงจะมาป้อนลูกนกวัย 7 วันค่ะ เนื่องจากแม่เขา ไม่เลี้ยงนะคะ หรือทับน้อง ตายไปตัวหนึ่ง เราก็เลยเอาออกมาเลี้ยงเองค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็จะ ชงอาหารให้เหลวเลยนะคะ ไม่ต้องข้นมาก แล้วก็ให้เย็น แล้วเราก็จับลูกนกมา ทำแบบนี้ ค่อยๆบีบสลิงเข้าปากนะคะ ต้องรอเป็นจังหวะนะคะอย่าบีบใส่ปากน้องทีเดียว น้องจะกลืนไม่ทัน เดี๋ยวจะทำให้น้องเสียชีวิตได้นะคะ